อ่าสวัสดีครับ วันนี้ Tum by style นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะพามา เชื่อมกาว อ่า ที่ คือไอแผ่นเนี้ย มันเป็นกาว ที่เราเอาออกอะเนาะที่ผมเอาออกอะแหละ
Okay.
อ่า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันจะมี มันจะเป็นติ่งอะที่มันเสียบอยู่ในร่องเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยในรูเนี้ย เนี่ยน้อยๆเนี่ยน้อยๆเนี่ย เนี่ย รูน้อยๆเนี่ยอ่า เนี่ยมันก็จะมีทุกตัวเลย อ่า ผมได้เอาหินเจีย เจียออกแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีหินเจียก็เป็นตะไบก็ได้หรือว่าจะเป็น อ่าครีมตัดอย่างนี้ก็ได้อ่า ตัดออกก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ
Okay.
แล้วก็ทีนี้ ผมจะทำกาวก็เออ เพื่อ เพื่อลดมันไอ้อะไรนะไอ้เสียงจีเสียงฮัมเสียงอะไรเงี้ยไอ้ตรงของวอลลุ่มอะนะ อ่า เพราะว่าไอ้แผ่นเนี้ย มันเป็นกาวเพราะว่ามันถึงกันหมด แต่ผม เช็คให้ดู
Okay.
นี่นะมันจะถึงกัน อ่า เพราะว่าโดยปกติมันจะอยู่แบบนี้นะ อ่า ที่ผมบัดกี้ออกไปอ่ะอ่า แล้วก็ไอ้เหล็กตรงเนี้ย มันก็จะโดนกับพวกวอลลุ่ม อ่าทีนี้ผมก็จะต่อไว้เหมือนเดิม แต่ไม่ได้เอาแผ่นนี้มาต่อนะ อ่าผมก็จะจะใช้แผ่นนิกเกิลตัวเนี้ย อ่าตัดออก เพื่อจะเอามาทำเป็นกาวนี่ก็คือแบบนี้อ่า แล้วผมก็จะวางไว้ประมาณนี้อันนี้ผม ดัดไว้ก่อนแล้วล่ะอ่าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะบัดกรี อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา แหวน อ่า มาใส่ไว้เหมือนเดิม เพราะว่าวอลลุ่มมันบัดกรีไม่ติด
Okay.
อ่า แล้วก็ประกอบไว้ อย่างนี้ มันก็จะสูงกว่านิดหน่อยเพราะว่าอันนี้มัน ถึงมิลไหมนะไม่น่าจะถึงนะ อ่า นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอใส่น็อตก่อน พอทีนี้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวมาเชื่อมกัน น่าจะเห็นอยู่นะ ก็ แผ่นนิกเกิลที่ตัดไว้ก็จะดัดประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวขาที่เหลือเดี๋ยวค่อยตัดออก ทีนี้เราก็ เดี๋ยวเชื่อมลงไปเลย
Okay.
ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ ผมกลัวไปติดน็อตจังเลย ไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่น็อตล็อกไว้มันจะกระดกอ่ะ อ่าโอเค เติมตะกั่วอีกหน่อย อันต่อไป ไม่ถึงก็ขยับเอานะครับแหวนนะ
Okay.
อ่ะโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะ เห็นไหม อ่ะกาวเรา นี่ก็ตัดออก ขาที่มันยาวก็ตัดออก นี่เดี๋ยวผมขอเติมตะกั่วหน่อย อ่ะสวยงาม นี่ก็จะได้ประมาณนี้
Wow.
เห็นไหม อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาลองเช็คกันดู
Okay.
ทีนี้มันก็จะถึงกันละ อ่ะ เห็นไหม อ่ะ อันนี้ไม่ถึง เพราะว่ามันลอย อ่ะ แต่ว่า เนี่ย เห็นไหม มันลอยอยู่ไม่เป็นไร เนี่ย พอเรากดไอ้แผ่นแหวนลงไปเนี่ย มันก็ติด อ่า อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใส่บนเพจนี้ อ่า ใส่บนเพจนี้ปุ๊บ เห็นไหม อ่ะ พอเวลาเราขันน็อตปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ ไปดันกันเอง
Okay.
อ่า ประมาณนี้แหละครับ อ่า วิธีต่อกาวผมนะ เออ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนิกเกิลก็สายไฟก็ได้ครับ ต่อข้างบนก็ได้ อ่า แต่วอลลุ่มไม่ต้องไป บัดกี้หรอกครับ เพราะมันไม่ติด <laughs> แล้วก็แหวน ไอ้ ไอ้ ไอ้น็อตตัวเนี้ยไม่ต้องไปใส่หรอก ผมว่ามือกดง่ายกว่า ตอนแรกผมก็กลัวมันจะกระดกเนาะ แต่ว่ามันก็กระดกจริงๆแหละ เนี่ย กลัวมันไม่อันนั้น แต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่ อ่ะ แต่ผมว่าก็ใช้ได้ ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเคครับ งั้นก็ เอาไว้เพียงแต่แค่นี้นะครับ คลิป อ่า ก็ถ้าหากชอบคลิปผมนะครับ ก็ช่วยกดติดตาม อ่า กด ซับสไครบ์ ผมบ้างนะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ